สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้เรามาอยู่ที่อำเภอนาเยีย บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เราก็มาทำการรื้อเอาปาก กับรถ ดี ซี เจ็ดสิบพัทไปขยายปากอยู่ที่สกล รถคันนี้แต่งครบเซตครับผมขยายปาก เกลียวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาคันนี้จัด ชุดใหญ่ ครับผม เสร็จจากนี้เรารื้อรถเสร็จจากนี้เราก็จะไปเอาปากอยู่ที่อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้รื้อกลับไปอยู่ที่สาม สามปาก ลงมารอบนี้กับ รถเกี่ยวข้าวอีกหนึ่งคันอยู่ที่ยโสธร คันนั้นเอาไป ปรับปรุงใหม่ ครับ เดี๋ยวเรา ไปรอดูคลิปอยู่ที่อำเภอกุดข้าวปุ้น เอาคันที่สอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับช่วงช่วงบ่ายวันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีคันนี้เราก็มารื้อเอาปาก โซนเขตอุบลราชธานีอำนาจเจริญแล้วก็ยโสธร หลังจากที่เมื่อเช้านี้เราได้ไปรื้ออยู่ที่อำเภอนาเยียแล้วก็มาต่อ อยู่ที่อำเภอกุดข้าวปุ้น คันนี้ ของ คิวนี้ตอนแรกว่าจะมารื้อปากเอาแค่ปากตัวเดียวนะครับผมทีนี้ตกลงแล้วเจ้าของรถบอกว่าให้เอาไปทั้งสองคันเลยทีนี้ก็งานเข้าครับ ต้องได้เอาขึ้นรถกระบะทั้งสองปาก เพราะว่ารถหกล้อ คันหนึ่งรออยู่ที่จังหวัดยโสธร ครับผม ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่มอบความไว้วางใจให้ ทำครั้งเดียวเลยสองปาก เหลืออีกสองคันนะครับผม บอกว่าถ้าสองคันนี้เกี่ยวดีก็จะเพิ่มขึ้นอีกสองคัน ก็ขอขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่จังหวัดยโสธรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
รื้อปากรถเกี่ยวค่ะ เป็นรถของเสี่ยขนบนะคะ ร้านกองศิลป์วัสดุก่อสร้าง บ้านปะขาว ตำบลปะขาว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปรื้อต่อที่จังหวัดยโสธรกันค่ะ ดึกหน่อยค่ะ หลายปากค่ะ อันนี้สองปากนะคะ อีกสองปากอยู่รถหกล้อเรียบร้อย